ครับวันนี้เราจะมาแนะนำแคมเปญใหม่นะครับก็ดอกเบี้ยนะครับเริ่มที่ 0% นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 15 ผ่อนได้ถึง 84 งวดครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเข้าเงื่อนไขรุ่นไหนบ้างนะครับผม สำหรับรุ่นที่ท่านเห็นนะครับด้านหลังนะครับก็คือเป็นเกรดรุ่นของ รุ่นตัวมิดนะครับที่เข้าเงื่อนไขนะครับ 0% 84 งวดนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อและเข้ามาถามได้นะครับว่า มัน 0% ได้จริงไหม84 งวดจริงไหมถ้าลูกค้าเข้าเงื่อนไขของเราเราทำได้แน่นอนครับแล้วก็บอกได้เลยว่าประหยัดเงินเป็นแสนๆครับนะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของรุ่น ที่เราจัดโปรโมชั่นบ้างนะครับผมก็ รุ่นนี้นะครับจะเป็นเกรดรุ่นของ พรีรันเนอร์ 2.4 Mid Manual นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับแคมเปญที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยก็มีตัว Mid นะครับทั้งออโต้ทั้ง manual นะครับ ตัว High ทั้งออโต้ทั้ง manual เหมือนกันนะครับ แล้วก็ บอกได้เลยว่าแคมเปญนี้ ต้องรีบจองเท่านั้นครับ ตอนนี้ทำได้ยากมากนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าเข้าเงื่อนไขของเราเราทำให้ได้ง่ายครับถ้าลูกค้าอยากดาวน์10 5% 20% 25% ดอกเบี้ยศูนย์ทักมาครับ เดี๋ยวเราจะจัดแคมเปญพิเศษให้ท่านนะครับผม รับประกันได้เลยว่าประหยัดเป็นแสนๆครับ ประหยัดกว่าดอกเบี้ยปกติเกือบแสนนะครับผม คุ้มค่ามากครับสำหรับการ ซื้อรถ1คันในชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเบื้องต้นเลยเราจะมา present รถภายในนะครับของตัว MID นะครับหรือตัว MID นะครับ Prerunner MID ของเรานะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับการซื้อรุ่นนี้เพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่านะครับสำหรับภายในรถรุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า คุ้มค่ามากครับสำหรับการซื้อนะครับ พวงมาลัยครับที่ให้เป็น มัลติฟังก์ชันนะครับ พร้อมหุ้มหนังนะครับที่เป็นด้ายสีเทานะครับ อันนี้พวงมาลัยที่เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอครับใหญ่ครับโอ้โหกดถนัดมือมากครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับไม่รวมเกียร์ถอยนะครับมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะครับ เบาะหนังครับหุ้มหนังนะครับจากโรงงานโดยตรงนะครับพร้อมด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ นี่เลย ปรับได้นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ พวงมาลัยครับก้านคอที่พวงมาลัยก็ปรับได้นะครับนี่ แล้วก็ยืดขึ้นยืดลงได้ครับนี่ แล้วก็ล็อก แผงประตูครับให้มาเป็นนี่ ข้างๆให้มาเป็นหนังด้วยนะครับ พร้อมกระจกออโต้ครับฝั่งคนขับนะครับผม ภายในบุเป็นสีดำนะครับ พร้อมด้วยแถบที่เป็นสีบอลเงินนะครับ มือเปิดให้เป็นโครเมียมมาครับสวยงาม เรามาชมในส่วนของมิติด้านหลังครับ โอ้ให้เป็นเบาะสีดำนะครับเบาะหนัง สีดำสวยงามลงตัวจริงๆครับรุ่นนี้ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ครบครันครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Bi Beam LED นะครับมาดูภายนอกครับ กระจังหน้าครับที่เป็นตัวของมินิล็อกโคครับ ไฟตัดหมอกครับ LED นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ2จุดนะครับ ซ้ายขวาสลับกัน เดี๋ยวเราไปดูครับ ให้โป่งล้อด้านข้างมาด้วยนะครับ แล้วก็ ล้อขนาด18นิ้วครับ60 265นะครับนี่ บันไดข้างสีดำ สวยดูดันลงตัวครับ มือเปิดด้านข้างนะครับมือเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตรงฝั่งกระจกครับ จะเป็นกระจกที่มีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ด้านข้างฝั่งท้ายนะครับให้มาเป็น สัญลักษณ์ที่เขียนว่า Prerunner Superflex Suspension ครับก็คือเป็นแหนบใหม่นะครับที่บอกได้เลยว่าขับแล้วนุ่มนวลมากครับ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับบรรทุกได้หมดครับ ไฟท้าย เป็น LED นะครับ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด4จุดครับ กันชนท้ายพ่นสีเทา ให้ดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ มือเปิดฝาท้ายที่เป็นโครเมียมครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยครับรุ่นนี้นะครับครบครันครับเพียงพอต่อการใช้งานเลยครับ ส่วนราคาคันนี้นะครับสีเทาดำรุ่นนี้ครับ อยู่ที่นะครับ 894,000 บาทนะครับผม สีขาวนะครับลดลงไปอีก 7,000 บาทครับ มิติภายนอกภายในบอกได้เลยว่าคุ้มค่าครับดอกเบี้ย 0% 84 งวด เริ่มต้นดาวที่ 15% นะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากดาวเท่าไหร่ แจ้งมาได้ครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับทุกรุ่นด้วยนะครับผม มาชมภายในนะครับฝั่งคนนั่งบ้างนะครับเมื่อกี้ฝั่งคนขับไปแล้ว นี่ครับ ดุดันสวยงามลงตัวครับ สมกับที่เป็นยอดขาย อันดับต้นๆของ โตโยต้าเลยนะครับ เอาไปดูด้านท้ายบ้างครับ Super Flex ครับ Suspension แหนบ3เส้นแบบยาวนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย นุ่มนวลครับขับขี่สบายบรรทุกดีครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ ที่ 150 แรงม้านะครับ ดุดันขุมพลังนี้บอกได้เลยว่า แรงสมชื่อจริงๆครับด้วย VN Turbo นะครับแล้วก็ Intercooler ส่วนระบบต่างๆนะครับมีมาให้นะครับก็คือระบบเบรก ABS นะครับ EBD BA นะครับ ให้มาครบครันเลยครับ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับ บอกแล้วไงครับว่าซื้อรุ่นนี้คุ้มแน่นอนครับในการจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้าเนี่ยนะครับแถมโปรโมชั่นที่ร้อนแรงขนาดนี้บอกได้เลยครับรีบจองรีบซื้อรีบสอบถามกันเข้ามาครับ นานทีปีหนจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกท่านครับ